คือบางคนเขาไม่อยากข้าราชการเขาไม่ได้อยากจะไปเกษียณอายุเจ็ดสิบแล้วลูก นะ คือ มันอยู่ที่หลัก เช่นผู้พิพากษาอัยการเนี่ยเกษียณเจ็ดสิบเนี่ย เขาให้มีตำแหน่งบริหารเป็นอธิบดีเป็นอัยการสูงสุดอะไรถึงอายุหกสิบห้าเป็นประธานศาลถึงอายุหกสิบห้า พอหกสิบหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบนี่เป็นอาวุโส อาวุโสแต่เขายังได้เงินบริหารเงินค่าเช่ารถเงินอะไรแต่ถ้าตำรวจทหารเนี่ย เขาไม่มีเงินบริหารให้เลย ถ้าเขาตั้งเงินเดือนเท่ากับบำนาญนะ ผมว่าโดนต่อต้านน่าดูนะครับ อาจจะมีเงินบริหารให้เป็นค่าน้ำมันรถให้อีกสักเดือนละหมื่นห้า ก็พอหยวนหยวนกันไปถือว่าช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ อีกประมาณห้าสิบปีบ้านเราเนี่ย จะอยู่สังคมผู้สูงวัยคนแก่เต็มเลยตายยากเพราะหมอรักษาดีมีแต่คนแก่ๆทำงานก็ไม่ได้ สองเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่เกิด เป็น แอล จี บี ที คิว กัน นะครับผู้หญิงแต่งกับผู้หญิงผู้ชายแต่งกับผู้ชาย ไอ้พวกที่ผู้หญิงแต่งกับผู้ชายก็ไม่มีลูกมีลูกกลัวเป็นภาระ ประชากรเจ็ดสิบล้านคนผมว่ามันจะลดเหลือยี่สิบล้านคนหรือสิบล้านคนเอานะยี่สิบล้านคนก็อาจจะเหลือสักสามสิบล้านคน ไอ้รุ่นผมนี่ก็ตายตายไปตายตายไปนะครับ คนแก่ก็เต็มและจะกลายเป็นบ้านร้างเมืองร้างแบบประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นบ้านร้างเมืองร้าง บ้านราคาน่าจะ ราคาห้าล้านสิบล้าน เขาขายแค่แสนบาท เทศบาลบอกคุณมาซื้อได้ไหมแต่คุณต้องมีแผนในการบูรณะนะ คุณไปซื้อได้เลย นะครับเพราะ หนึ่งเขาไม่มีลูกสองผัวเมียนี่ตายไปแล้ว ก็ยกที่ดินให้กับทางผู้ปกครองท้องที่เทศบาลเมืองดูแลเทศบาลเมืองก็ปล่อยร้างก็ประกาศขาย ให้แก่คนต่างชาติ แต่คนต่างชาติไปซื้อเขาคิดไม่แพงบางทีก็ห้าหมื่นบาทแสนบาท แต่คุณต้องมีแผนบูรณะปรับปรุงวิวทิวทัศน์ซ่อมบำรุงบ้านอาจจะหมดอีกเป็นล้าน บ้านเราก็ อีกสี่ห้าสิบปีก็จะเป็นอย่างนั้นนะจะเป็นอย่างนั้น ผมเชื่อว่าไอ้โครงการข้าราชการเกษียณอายุหกสิบห้าเนี่ย หกสิบเขาต้องตัดตัดตำแหน่งบริหารครับไม่ตัดตำแหน่งบริหารนี่ ไอ้รุ่นหลังเอาตายเลย